ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับต้นวรพจน์นะครับอีกครั้งกับรายการ Archery Tips นะครับวันนี้จะมาต่อกันในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันตัวที่สำคัญที่สุดในการยิงธนูนะครับนั่นก็คือ Finger Tab นะครับผมเราจะมาคุยกันว่าวิธีการเลือกใช้ Finger Tab ขนาดที่เหมาะสมกับเราจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเรามาลองเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ Finger Tab เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับแล้วก็จะมีเรียกได้ว่าหลายขนาดซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีมันจะมีเรื่องของการเทียบไซส์ที่ไม่เท่ากันนะครับ ขนาดของ Finger Tab ที่เหมาะกับเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดเนี้ยเราสามารถดูได้จากอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย นะฮะจะสังเกตได้ว่ามันต้องเล็กกว่ามือเรานิดหนึ่ง นะครับแนวโลหะบริเวณตรงนี้ นะครับบริเวณตรงด้านนี้เนี่ยเห็นขอบของตรงนี้นะฮะต้องไม่สูงเกินกว่าแนวนิ้วชี้ของเรา นะครับเราต้องเห็นว่าเราต้องมีเนื้อเนี่ยบริเวณนิ้วเนี่ยออกมานิดนึงนะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเวลาที่เราดึงเข้ามาแล้วเนี่ยหากแผ่นโลหะตรงนี้มันกว้างกว่าแนวนิ้วชี้ปุ๊บเวลาที่เราดึงเข้ามาใต้คางปุ๊บเนี่ย แนวโลหะที่ว่าเนี่ย มันจะเข้ามากดกับคางของเรา ซึ่งถ้ายิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเราจะโดนคือภาษาของเราเราจะเรียกว่าแท็บกัด นะครับแท็บจะกัดบริเวณคือคือมันจะกดบริเวณใกล้ใต้คางเนี่ย นะครับซึ่งเป็นกระดูกกับผิวหนังเนี่ยจะเกิดเป็นแผลกดทับขึ้นแล้วจะเกิดอาการอักเสบ นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการรักษาเนี่ยค่อนข้างนาน แต่ว่าหากเราเลือกใช้ไซส์ของแท็บได้ถูกต้องปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราดึงเข้ามานะครับผมจุดบริเวณที่มันจะสัมผัสกันเนี่ยปุ๊บเนี่ยแทนที่จะจะเป็นโลหะตรงนี้มันจะกลายเป็นแนวกระดูกนิ้วชี้อันนี้ถูกต้องตามทฤษฎีการยิงที่ถูกต้องด้วยนะครับ อ่าเราจะมาดูกันนะครับอย่างสมมติแท็บตัวอื่นอ่าอย่างตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับจะเป็นของคาเทล สังเกตดูนะครับว่าแท็บตัวแข่งส่วนใหญ่ๆเนี่ยช่วงบริเวณด้านในเนี่ยด้านในของ plate บริเวณที่เขาไว้ไว้คานดามกับมือเราเนี่ยจะค่อนข้างปาดเว้าเข้ามาเพื่อให้รับเข้ากับแนวแนวนิ้วชี้ที่จะโค้งเข้าลักษณะนี้ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการอ่า อ่าใช้ภาษาง่ายๆก็คือว่าแท็บกัดคางนะครับก็คือแผ่นโลหะขึ้นมาจิกบริเวณอ่าบริเวณใต้คางของเรา นะครับส่วนการเลือกใช้นะครับผมง่ายๆนะครับ สมมุติว่าไม่มีโอกาสมาพบกับผู้จำหน่ายเองโดยตรงอย่างเงี้ยเป็นการสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตหรือทางทางโทรศัพท์นะครับให้ท่านนะครับวัดช่วงบริเวณนี้ ข้อสามนิ้วตรงนี้บริเวณข้อในเลยจากต่ำลงมาจากข้อนี้ลงมาประมาณเซนหนึ่ง นะครับ วัดเป็นเซนติเมตร แล้วก็แจ้งกับทางผู้จำหน่าย นะครับว่าเนี่ยความกว้างสามนิ้วเนี้ยเนี่ยเนี่ยของคุณเนี่ยมีความกว้างขนาดนี้ อ่าแล้วคุณสนใจ tab อาจจะเป็นตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ให้ทางผู้จำผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเขา เลือกทำการเทียบไซส์แล้วก็เลือกไซส์ให้ท่าน และในกรณี tab ที่เป็นรุ่นพิเศษที่มีระบบพิเศษอย่างตัวนี้นะครับ Cartel เอส เอ ทู นะครับหรือ ที่เป็นการตัวที่ว่าจำลองแบบมาจาก tab ของยี่ห้อ เอ เอ็น เอฟ เนี่ย ซึ่งมันจะมีตัวนี้ ก็คือว่าให้เราเนี่ยมีพื้นที่ในการวางกราม นะครับได้ดีมากขึ้น นะครับผมอันนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องของการเลือกไซส์เนี่ยก็คือใช้แบบเดียวกันก็คือวัดเป็นเซนติเมตรแล้วก็เทียบไซส์เหมือนกันแต่จะมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าบางคนก็ไม่สามารถใช้ tab ลักษณะนี้ได้เนื่องจากสรีระของกรามนะครับดังนั้นเนี่ยหากสนใจที่อยากจะลอง tab โมเดลตัวนี้นะครับแนะนำว่าให้มา มาหาพวกเราที่ร้านนะครับให้โปรให้ทีมงานเนี่ยเขาดูให้นะครับลองจับลองใส่แล้วลองดึงแนบกรามดูหากสมมติว่ามันเหมาะรับเข้ากับสรีระอ่ะก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้ามัน เอ่อเรียกได้ว่ายังไงอ่ะไม่ไม่เหมาะรับกับสรีระของท่านเท่าไหร่ก็ทางทางเราก็ไม่แนะนำให้ใช้เนื่องจากว่าจะเกิดอาการเขาเรียกว่าแถบกัด กัดกรามเหมือนกันคือจะเป็นแผลกดทับที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นบริเวณจากบริเวณช่วงนี้ช่วงปลายหรือว่าช่วงท้าย นะครับของตัวตัวตัว wire anchor แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือว่าช่วงบริเวณตรงนี้เนี่ยครับบริเวณ ring ที่จะล็อกนิ้วชี้เราไว้เนี่ยอาจจะเกิดการกดกับนิ้วนะครับทำให้เป็นแผลกดทับในหลายๆจุดได้เหมือนกัน นะครับดังนั้นหากอยากสนใจอยากลอง tab ตัวนี้ซึ่ง tab ตัวนี้จริงๆแล้วเป็น tab ที่ดีมากนะครับมันจะสามารถ control แนวกระดูกของเราได้ดีมากแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้มันได้เท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นก็ทิปในวันนี้ก็คิดว่าน่าหลายๆท่านน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการเลือกใช้อุปกรณ์ ป้องกันนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันที่สำคัญที่สุดในกีฬายิงธนูนะฮะไงก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการยิงธนูครับสวัสดีครับ